สวัสดีครับเป็นแฟนลุยสาน Channel ครับมาพอกันอีกแล้วกับครูกอบในช่องลุยสาน Channel นะครับ อ่ามื้อนี้ครูกอบสิมาอ่าพามาเบิ่งนะครับอ่าผล นะครับ อ่าผลงาน การลงเชื้อนะครับเห็ดปวกเห็ดโคน นะครับ อ่าเป็นผล วิจัยที่น่าพอใจ นะครับเพราะว่า อ่า เห็ด มันเริ่มพ่นออกแล้วแต่ว่า แต่ว่าไอ้เกิด จากการดินทับถมบ่พอนะครับ อ่าจากการสังเกตเบิ่งเห็ดให้ อ่าโตเห็ดมันฟอ นะครับ นี่นะครับ ตัวเห็ดมันฟอมันมันลีบไป นู่นนะครับ นี่นะครับเป็นเชื้อเห็ดนะครับเป็นเชื้อเห็ดโคน เห็ดโคนเห็ดปวกปวกตาบ บ้านเฮา นะครับ นี่แหละครับ นี่นะฮะ เป็นตัวเห็ดโคนนะฮะ ครับเป็นเป็นเชื้อเห็ดโคนเป็นตัวเห็ดโคนกำลังมันกำลังงอกนะครับ กำลังงอก แต่ว่า พอถึงอากาศแล้วมันฟอ นะครับถืออากาศแล้วมันฟอ แต่ก็เป็นเป็นผลที่น่าพอใจ อ่ามันเกิดมันเกิดขึ้น นะครับ สุดยอดเลย นะครับลงได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์ก็ ขึ้นมาตั้งสี่แล้วอันนี้ก็เป็นเชื้อ นะครับเป็นเชื้อที่เขากำลังเดินอีก นะครับ กำลังก่อตัวกำลัง ก็เลยนำนำดินเดี๋ยวสิเอาดินมามากบ มากบไหม อ่าดินอาจจะบ่บ่เพียงพอนะครับ โห น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย ครับขึ้นดอกแล้ว เฮ็ดขึ้นดอกแล้วนะครับ อ่าเป็นการวิจัยที่ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วครับ นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวจะเอาเอาเอาดินมากบอีกนะครับแสดงว่าดินบ่เพียงพอ นะครับ อ่าพอขึ้นนอมาแล้วมันฟอนะครับมันฟอมันหลีบ นะครับ นี่เป็น เห็ดโคนเห็ดปวก นะครับ ซึ่งได้ผลดีเดินเชื้อดีเลยทีเดียว นะครับ อ่า ก็เอาเป็นมา เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีก่อน นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีตัวหลากหลาย นะครับ มีทั้งเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดกอเห็ดไข่ เห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดปวกนะครับเห็ดปวกเห็ดโคน นะครับเอามาคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีก่อนนะครับเดี๋ยวมาพอกันใหม่ นะครับในช่องลุยสานชาแนล นะครับกับครูกอบ ครับกาผู้ใดที่สนใจนะครับพวกหัวเชื้อ นะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดโคน นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด แปด นะครับ สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับอ่า ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำหรับก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ